สวัสดีครับ สำหรับใน episode ที่ สี่ ใน Raspberry Pi Pico Basic Lesson เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งาน Analog Input ของ Raspberry Pi Pico โดยใช้ภาษา MicroPython กันนะครับ โดยอันดับแรก เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ไม่ต้องมีการใช้งาน pin บนตัวบอร์ด ก็ต้องมีการ import โมดูลที่ชื่อว่า Machine สำหรับการใช้งาน pin บนตัวบอร์ด ต่อมาคือการกำหนด pin ที่เราต้องการจะใช้งาน โดยในกรณีนี้ เราจะใช้งานเป็น Input แบบ Analog ซึ่งสำหรับ Raspberry Pi Pico นั้น จะมี Analog Input หรือ เอ ดี ซี ให้อยู่ทั้งหมด สาม pin ที่ความละเอียด สิบหก บิต ซึ่งได้แก่ pin ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด ซึ่งสามารถกำหนดได้โดยใช้คำสั่ง ซึ่งตัวแปร potentiometer นั้น คือการกำหนดตัวแปรเรียกแทน pin ที่เชื่อมต่ออยู่กับ Input ที่เป็น Analog ซึ่งสำหรับทั้งโปรแกรมที่เรากำลังเขียน หากต้องการใช้งานค่า Analog Input ที่ได้รับจาก pin นี้ ก็สามารถเรียกใช้งานตัวแปรนี้ได้ทันทีครับ และเลข ยี่สิบเจ็ด ในวงเล็บ หมายถึงเราต้องการใช้งาน pin ที่ ยี่สิบเจ็ด บนตัวบอร์ด ต่อมาเราต้องการอ่านค่า Analog Input จาก pin ที่เรากำหนด โดยเราสามารถใช้คำสั่ง ซึ่งจากคำสั่งนี้หมายความว่าเราต้องการอ่านค่าจาก pin ที่ชื่อว่า potentiometer โดยอ่านที่ความละเอียด สิบหก บิต ซึ่งมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบห้า นั่นเองครับ โดยค่าที่ได้เราสามารถสั่งให้พิมพ์ออกมาทันที โดยใช้คำสั่ง print หรือจะทำการกำหนดตัวแปร เพื่อรับค่าที่ได้นำไปคำนวณหรือใช้งานต่อก็สามารถทำได้ครับ ต่อมาเราจะลองมาประยุกต์ใช้งาน Analog Input เพื่อรับค่าจากเซ็นเซอร์ที่จ่าย Output ออกมาเป็น Analog กันบ้าง โดยในครั้งนี้เราจะมาลองใช้งานร่วมกับ Thermistor ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการวัดอุณหภูมิ โดยการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินั้น จะทำให้ค่าความต้านทานภายในของตัวเซ็นเซอร์เปลี่ยนแปลงไป และจะส่งผลให้ค่าแรงดันไฟฟ้าที่สามารถวัดได้จากเซ็นเซอร์นั้น มีการเปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน โดยจากโค้ดจะเห็นได้ว่าเราได้มีการ import โมดูลอีกตัวหนึ่งเข้ามาใหม่ นั่นก็คือ Math ซึ่งเป็นโมดูลที่ใช้ในการคำนวณทางคณิตศาสตร์ ที่นอกเหนือจากการใช้งานบวก ลบ คูณ หรือหาร และต่อมาเราได้มีการกำหนดค่า B ซึ่งเป็นค่าคงที่ประจำ Thermistor แต่ละตัว และค่า อาร์ ศูนย์ ซึ่งเป็นค่าตัวต้านทานบนตัวบอร์ด Thermistor Temperature Sensor ที่เราใช้งาน ต่อมาเรามีการกำหนดฟังก์ชันสำหรับการ map ค่า หรือที่เรารู้จักกันก็คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ ซึ่งสาเหตุที่เราต้องใช้ฟังก์ชันนี้ ก็เพราะว่าสมการที่เราใช้ในการแปลงค่า Analog Input ที่เราได้รับให้กลายเป็นอุณหภูมินั้น เป็นสมการที่ใช้สำหรับ Arduino ซึ่งมีค่าความละเอียดในการอ่าน Analog Input เพียง สิบ บิต นั่นคือ ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม ซึ่งแตกต่างกับบอร์ด Raspberry Pi Pico ที่เราจะใช้งานนั้น มีความละเอียดในการอ่านค่า Analog Input เท่ากับ สิบหก บิต ซึ่งได้แก่ ศูนย์ ถึง หกหมื่นห้าพันห้ ห้าร้อยสามสิบห้า ดังนั้นเราจึงต้องมีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์สำหรับช่วงของค่าที่อ่านได้ เพื่อความถูกต้องของค่าอุณหภูมินั่นเองครับ และด้านล่างนี้ก็จะเป็นสมการทั้งหมดที่เราใช้ในการแปลงค่า Analog Input ที่อ่านได้จาก Thermistor ให้กลายเป็นอุณหภูมิ และสุดท้ายเราก็จะได้ค่าอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสออกมานั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมสำหรับการอ่านค่า Analog Input โดยใช้ Raspberry Pi Pico เราสามารถประยุกต์นำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ อาทิ การอ่านค่าจากเซ็นเซอร์ที่ให้ Output ออกมาเป็น Analog เป็นต้น สำหรับคลิปถัดไป เราก็จะมาใช้งาน ไอ สแควร์ ซี Interface กันแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆท่านใดสงสัย มีคำถาม สามารถทิ้งคำถามไว้ได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Double or nothing.